ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามแง่มุมของคนกรุงเทพมหานครนะครับที่แม้จะมีข้อจำกัดกับการใช้ชีวิตในเมือง แต่ก็สามารถมีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมได้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว กรุงเทพมหานครคือจังหวัดที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศไทย และเมื่อมีคนอาศัยอยู่เยอะก็ย่อมมีปัญหาร่วมกันในหลาย ๆ ด้านนะคะ และเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมร่วมพลคนจิตอาสากลางกรุงเทพ กับงานคนไทยขอมือหน่อย ที่เป็นพื้นที่ในการแสดงพลังเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคม นักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ในวันนี้ ติดตามมุมมองเรื่องจิตอาสาของคนกรุงเทพค่ะ
สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา พื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครบริเวณย่านราชประสงค์ ได้กลายเป็นพื้นที่สื่อสาร รวมพลของเหล่าเครือข่ายงานอาสาสมัครระดับประเทศ ภายใต้งานคนไทยขอมือหน่อย สองพันสิบหก ราชประสงค์ The Sharing Street ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สาม ด้วยแนวคิดของการขอแรงอาสาตามความถนัดของแต่ละคน และความเชื่อที่ว่าทุกคนสามารถช่วยเหลือและมีส่วนร่วมในสังคมได้
หลักๆ คือเราอยากให้คนกรุงเทพมีโอกาสได้เห็นว่าคำว่าเพื่อสังคมเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกลมาก มีคนเอานวัตกรรมเอาแนวคิดเอา โมเดลธุรกิจต่างๆ นานามาใช้เพื่อสังคมอยู่เยอะมากนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแบบลงไปสร้างห้องสมุดสร้างห้องน้ำซึ่งแน่นอนก็ยังเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ว่ามันมีอะไรที่ไปไกลกว่านั้นได้เยอะมากแล้ว แล้วเราเชื่อว่าถ้า มาได้มองตรงเนี้ย อาจจะตอนแรกแค่รู้จักแค่เข้าใจก่อน เข้าใจปุ๊บก็เปลี่ยนมุมมอง แล้วถ้าใครมี skill มีทักษะบวกกับมีเวลานะฮะ ก็สามารถเอา skill ทักษะที่ตัวเองมีเนี่ยมามาใช้เพื่อประโยชน์เพื่อสังคมได้ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทงานใหม่ขึ้นมาเอง เราเชื่อว่าจะมีสักองค์กรหนึ่งในนี้ที่ต้องการคนที่มีความสามารถแบบคุณไปทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นด้านไอทีอาจจะเป็นด้านวิศวะอาจจะเป็นด้านการสอนหนังสือก็ได้นะครับผมก็แล้วคนกรุงเทพเองก็ เชื่อว่าทุกคนคงอยากทำอะไรดีๆเพื่อสังคมหมดเพียงแค่ยังไม่รู้ว่าจะเอา skill ที่ตัวเองมีไปใช้ตรงไหนหรือว่าจะเริ่มต้นยังไงมางานนี้ก็จะได้เห็นชัดเจนครับ
ในประกาศนะคะว่าที่ว่ามีงานอาสาแล้วก็คนที่ว่าอยากจะช่วยเหลือสังคมที่ว่าทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์ แล้วก็มีหลายกิจกรรมให้เลือกนะคะ เชื่อค่ะ จุดเล็กๆ จุดหนึ่ง ก็จะสามารถขยายขยายหน่วยหน่วยหน่วยสังคมให้มันขยายเพิ่มเติมออกไป
ในขณะที่ผู้เข้าร่วมงานบางคนยังคงมองว่าคนกรุงเทพมีข้อจำกัดในการทำงานจิตอาสาเพื่อสังคม
รู้สึกว่าเวลานะส่วนใหญ่ คนเรามันไม่ค่อยมีเวลามาทำอะไรพวกเนี้ยครับผม เพราะรู้สึกแบบว่า คือที่ถ้าเราคิดที่จะเสียสละอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกมันยากฮะเกี่ยวกับเรื่องเวลาอย่างเงี้ยครับผม
แม้การใช้ชีวิตในเมืองจะกลายเป็นข้อจำกัด แต่หลังจากเข้ามาชมงานแล้วผู้เข้าร่วมงานท่านนี้ก็ได้เห็นว่าตนเองสามารถมีส่วนในการทำเพื่อสังคมได้
ก็มี พิมพ์ดีดครับอาสาพิมพ์ดีดอะไรเงี้ยให้น้องคนพิการครับผมแล้วก็ ให้เขาได้ได้ได้ฟังอะที่ที่ที่เราพิมพ์ไปอะไรเงี้ยครับผม ครับ แล้วก็มีธนาคารของธนาคารจิตอาสาครับที่ให้ทำเกี่ยวกับอ่า เป็นลงเวลาไว้ว่าเราต้องการลง กี่ชั่วโมงเพื่อจะได้ทำความดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมมากมายอะไรประมาณนี้ครับผม
รูปแบบของการทำงานเพื่อสังคมในงานนี้ได้เปิดกว้างตั้งแต่การลงแรง อาสาพาผู้พิการวิ่งออกกำลังกาย จัดทำหนังสือเสียง และผลิตสื่อออนไลน์เพื่อสังคมเป็นต้น ไปจนถึงการสนับสนุนสินค้า หรือแพ็กเกจการท่องเที่ยว โดยภาคธุรกิจและร้านค้าในย่านราชประสงค์ เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือผู้ขาดแคลน จากผู้ร่วมจัดงานกว่า สองร้อย องค์กร อาจแสดงให้เห็นว่าท่ามกลางความหนาแน่นของประชากร กรุงเทพมหานครยังคงเป็นเมืองที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมของเมือง
งานคนไทยขอมือหน่อยอาจทำให้เราได้กลับมาทบทวน ถึงการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ด้วยการช่วยเหลือและทำงานจิตอาสา ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งอย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ ด้วยการแบ่งปันเรื่องราวและมุมมองใกล้ตัวเข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ